ทำไมลิซ่าถึงได้ออกรายการในเกาหลีน้อยกว่าไอดอลชายอย่างแบมแบมหรือนิชคุณ มันเพราะอะไรหรือ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ถ้าเทียบความดังในระดับสากลลิซ่าน่าจะเป็นคนไทยผู้หญิงที่ดังที่สุดของไอดอลเคป๊อปตัวแทนคนไทย แต่หากนับย้อนไปดูความดังลิซ่าในเกาหลีเราว่าก็ดังเลยแหละคนรู้จักวงแบ็คพิงค์เพราะมีแค่4คนแถมทุกคนก็ดังหมด4คนแต่ทำไมลิซ่าถึงออกรายการในเกาหลีน้อยมากนับตั้งแต่เดบิวต์มาจะ7ปีแล้ว ซึ่งนิชคุณแบมแบมคือออกรายการของเกาหลีเยอะมากจริงๆถึงแม้ว่ากระแสเพลงวงจะหมดความพีคของยุคที่วงเคยรุ่งเรืองแต่ก็ยังเดินสายออกรายการวาไรตี้ของเกาหลีอยู่ในปัจจุบันคือถามตรงๆเลยว่ามาจากค่าย YG เลือกปฏิบัติหรือว่าทางเกาหลีมักเห็นผู้ชายเป็นใหญ่และไอดอลชายมีอิทธิพลต่อคนดูมากกว่าเลยดึงเอาไอดอลชายมาออกมากกว่าหญิงหรือค่านิยมเกาหลีหรือ YG เน้นเดินสายได้เงินได้งานต่างประเทศมากกว่าหรือลิซ่าไม่ไปเองหรือมันเหตุผลอะไรกัน ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นเลยละกันนะครับผมความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า อย่าว่าแต่ลิซ่าเลยทั้งแบ็คพิงค์และ YG แหละที่ออกรายการน้อยมากมีมากหน่อยก็คือสมาชิกวงวินเนอร์ คือในบรรดา4คนน้องเป็นคน entertain คนดูเก่งสุดมีครบหมดความสามารถน่ารักตลก ยอดคนดูคลิปสั้นๆในรายการก็หลากหลาย10ล้านมากกว่ารายการของช่องรวมกันหลายคลิปอีกเอาตรงๆรายการวาไรตี้มันไม่ได้เน้นเงินค่าจ้างเหมือนงาน GBA นี่เขาเน้นไปโชว์ตัวโปรโมทคือไปได้กระแสตัวรายการและตัวศิลปิน ถ้าจะเน้นเงินก็ไปเอาหน้า GBA แบนดีกว่ารายการในเกาก็น่าจะอยากเชิญหรือมันมาจากเบื้องบนสั่งมาพอลิซ่าเบื้องบนคงรู้กระแสว่าดังในต่างประเทศมากกลัวว่าจะเอามากระแสในเกาอีกรวบยอดเหมาหมดนะฮะ ความเห็นต่อไปนะครับผม วาไรตี้ไปออกให้ mass แล้วก็ขึ้นกับตารางทัวร์คอนอยู่ที่ค่ายด้วยจะปล่อยไม่ปล่อย YG ค่อนข้างห่วงลูกสาวสมัยคาร่าก็ดังมากแต่ไม่ค่อยได้ออกถ้าเทียบกับตัวท็อปค่ายอื่น ความเห็นต่อไปนะครับผม ทำไมถึงคิดว่าค่าตัวแบ็คพิงค์เขาเลยไม่จ้างมองว่าไปออกตอนไม่ดังพอดังแล้วไปทำอย่างสร้างเงินให้ค่ายมากกว่าคงไม่รู้หรอกคงไม่รู้มั้งว่า YG ขึ้นชื่อมาตั้งแต่ Big Bang 2NE1 เดบิวต์แรกๆไปออกรายการพอดังแล้วสนไหมไอดอลวงอื่นๆออกรายการตาตั้งในเกาหลีบอยแบนด์พอดังไปทำงานที่ญี่ปุ่นรัวๆไม่ต้องมาละหรือ 2NE1 เป็นวงที่ให้นอนหลับพักผ่อนกันเต็มที่ตารางงานก็จัดให้ไม่แน่นมาทำรายการของค่ายเองผ่าน YouTube มั้งถ้าจำไม่ผิดสมัยก่อนถึงมีคนบอกเป็นนักร้อง สมัยก่อนถึงมีคนบอกเป็นนักร้องค่าย YG ดี ไม่ต้องทำงานใช้หนี้พักผ่อนไม่เพียงพอ แถมเงินเปอร์เซ็นต์ยังดีอีกแบ็คพิงค์ดังนะ เข้าใจ แต่ไม่เข้าใจการอวยเวอร์ แบบไม่รู้ว่านาง YG ก็เป็นแบบนี้ตั้งนานแล้ว ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ